แล้วครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้ความกรุณานะครับกดเข้ามาชมวิดีโอชุดนี้นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสุวรรณภูมิอยู่ที่ไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนครับเราไม่ได้พูดถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมหรือไม่ได้พูดถึงอำเภอสุวรรณภูมิที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแต่สุวรรณภูมิที่เราได้พูดถึงก็คือ สุวรรณภูมิที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาอย่างคัมภีร์ ทีปวงศ์และคัมภีร์มหาวงศ์ของศรีลังกานะครับผมซึ่ง ในคัมภีร์นั้นเนี่ยได้กล่าวถึง การทำสังคายนาครั้งที่3ในอินเดียนะครับผมโดยการทำสังคายนาครั้งนั้นเนี่ย นำโดยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนะครับหลังจากทำสังคายนาเสร็จท่านได้มี ความประสงค์ให้ มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปยังดินแดนอื่นๆอีกนะครับผม ซึ่ง สุวรรณภูมิก็คือหนึ่งในดินแดนนั้นหนึ่งในหลายๆดินแดนที่ท่านต้องการจะให้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับผมโดย มีการนำโดยพระสมณทูตโสนะและอุตระเป็นผู้นำพระพุทธศาสนาออกมาเผยแผ่ยังดินแดนสุวรรณภูมินั่นเองนะครับผม ซึ่งคัมภีร์ทีปวงศ์และมหาวงศ์เนี่ยนะครับ ได้กล่าวถึงแต่เพียงว่า สุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ อยู่ในบริเวณโซนนี้ครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะครับผมอยู่ในโซนนี้นะครับผมแต่ยังไม่มีการกล่าวอย่างชัดเจนครับว่า จุดใดกันแน่ที่ใดกันแน่ที่เป็นศูนย์กลางของดินแดนสุวรรณภูมินะครับผม แล้วนอกจากคัมภีร์ทีปวงศ์และมหาวงศ์นะครับก็ยังมี คัมภีร์ทางศาสนาพราหมณ์ของอินเดียนะครับผมอย่างมหากาพย์รามายณะได้กล่าวถึงสุวรรณภูมิว่าเป็นดินแดนที่พ่อค้าชาวอินเดียเนี่ยตั้งใจล่องเรือออกมาเพื่อแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยและโภคทรัพย์นั่นเองนะครับผม และจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ทำให้เราทราบแต่เพียงว่าดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยนะอยู่ในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นดินแดนที่ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยรอเราอยู่นะครับผม แต่ยังไม่ตอบโจทย์คำถามนะครับที่เป็นหัวใจหลักของคลิปวิดีโอชุดนี้ก็คือศูนย์กลางของสุวรรณภูมินั้นอยู่ที่ใดนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาพาดูกันไปด้วยหลักฐานแต่ละอย่างนะครับผมว่าที่ใดกันแน่นะควรจะเป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิ โดยข้อพิจารณาอันดับแรกนะครับผมเราต้องมาพิจารณาถึงความหมายก่อนว่าสุวรรณภูมิเนี่ยหมายความว่าอะไรสุวรรณภูมิคือการรวมคำสองคำนะครับอย่างที่ผมเว้นวรรคไปก่อนหน้านี้นะครับผมคือคำว่าสุวรรณกับคำว่าภูมิสุวรรณเนี่ยหมายถึงทองคำและภูมิเนี่ยหมายถึงแผ่นดิน ดังนั้นการเอาคำสองคำมารวมกันเนี่ยนะครับสุวรรณภูมิจึงหมายถึงแผ่นดินทองคำแต่แปลอย่างนั้นก็อาจจะเป็นการแปลที่ตรงตัวเกินไป สุวรรณภูมินั้นอาจจะหมายถึงแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีความอุดมสมบูรณ์ และแน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงหลักฐานนอกจากเราจะรู้ถึงความหมายของสุวรรณภูมิแล้วเนี่ยเรามาดูถึงช่วงเวลาของหลักฐานครับพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้ให้ อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาครั้งที่3นะครับโดยท่านเนี่ยครองราชย์ที่อินเดียในช่วงพุทธศักราช 2,000 ขออภัยครับ270 ถึงพุทธศักราช311 ซึ่งถ้าเทียบช่วงเวลาเนี่ยจะอยู่ในพุทธศตวรรษที่3ถึง4ดังนั้นเนี่ยครับหลักฐานที่ควรจะเกี่ยวข้องเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่3ถึง4นะครับผม โดย เราต้องมาดูหลักฐานในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีหลายพื้นที่มากนะครับผมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับพม่ามาเลเซียอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าหลักฐานที่ โดยผมมองว่าน่าสนใจนะครับที่ยกมาให้ดูกันเนี่ยอยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับผมก็คือแหล่งโบราณคดีภูเขาทองนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะครับผม ทำไมที่นี้ถึงน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าแหล่งโบราณคดีภูเขาทองเนี่ยมีลักษณะเป็นเมืองท่าครับมีการพบหลักฐานที่เกี่ยวข้องในช่วงพุทธศตวรรษที่3ถึง4เนี่ยก็คือ หินลูกปัดหินครับลูกปัดหินอาเกตกับลูกปัดหินคาเนเลียน ซึ่งลูกปัดหินทั้งสองเนี่ยนะครับผมเกี่ยวข้องอยู่ในยุคพุทธศตวรรษที่3นั่นเองนะครับผม โดย ลูกปัดหินอาเกตเนี่ยนะครับ จะเป็นลูกปัดหินของกรีกโรมันที่เป็นทรงกระบอกครับมีการฝังสีลงไปเนี่ยฮะมีสีหลายๆสีด้วยนะครับเป็นทรงกระบอกนะครับเป็นของกรีกโรมันนะครับที่ส่งต่อมาให้อินเดียและอินเดียก็ทำการขนส่งเข้ามาที่บริเวณภาคใต้ของประเทศไทย นี่คือลักษณะของหินคาเนเลียนนะครับผมจะเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะครับผม แล้วทำไม ถึง มั่นใจเหลือเกินว่าบริเวณแหล่งโบราณคดีภูเขาทองในจังหวัดระนองเนี่ยเป็นเมืองท่าเพราะว่าเนี่ยครับเพื่อล่าสุดเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับเมื่อปี 2562 ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับช่วงต้นปี กองโบราณคดีเนี่ยได้มีการขุดพบซากเรือในโบราณอายุกว่า 2,000 ปีนะครับผมซึ่งเมื่อเทียบอายุเนี่ยก็ประมาณ 2,140 ปีนะครับผม ก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่3ถึง4นั่นเองนะครับก็เกี่ยวข้องนะครับกับช่วงของพระเจ้าอโศกมหาราชก็ถือว่าเกี่ยวข้องข้องเกี่ยวกับช่วงเวลานะครับผม แหล่งโบราณคดีต่อไปที่น่าสนใจนะครับผมอยู่ที่แหล่งโบราณคดีเขาสามแก้วตำบลนาชาอังอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับผมซึ่งอยู่ชุมพรเนี่ยอยู่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับผมนี่ครับติดกับอ่าวไทยเลยนะเขาสามแก้วเนี่ย ก็มีลักษณะเป็นเมืองท่าเช่นเดียวกันครับที่มีการขุดพบเนี่ยฮะลูกปัดหินทั้งอาเกตนะครับมีการฝังสีลงไปนะครับผมลูกปัดหินคาเนเลียนที่เป็นสีส้มๆจากอินเดียนะครับผม ทำไมผมถึงมองว่า2ที่น่าสนใจ เพราะว่าลักษณะของ2ที่เนี้ยที่ห่างกันอยู่คนละฟากฝั่งเลยเนี่ยฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกกับตะวันออกเนี่ย สามารถเดินทางไปหากันด้วยนี่ครับ คอคอดกระครับคอคอดกระเนี่ยจะอยู่ในบริเวณ เขตบ้านทับลีตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับผม ไป คือคอคอดกะเนี่ยนะครับมันก็คือส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมลายูนะครับอย่างที่ผมบอกไปอยู่ที่จุดแรกอยู่ที่จังหวัดระนองลึกเข้าไปนะครับ ถึงจังหวัดชุมพรนะครับผมไปอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรซึ่งความกว้างของบริเวณนี้นะครับผมกว้างประมาณ50กิโลนะครับผม จะเห็นได้ว่า ทำให้สันนิษฐานได้ว่านะครับผมเมื่อมีสินค้าเดินทางจากอินเดียมาเนี่ยนะ เราเอามาพักไว้ที่ จังหวัดระนองที่ ภูเขาทองนะครับผมแล้วก็ มีการขนส่งสินค้าต่อเข้าไปผ่านคอคอดกะเนี่ยครับลึกเข้าไปจนถึงจังหวัดชุมพรแล้วก็พักไว้ที่ เขาสามแก้วแล้วก็นำหลักฐานนำสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ ขนส่งจากจังหวัดชุมพรออกไปทางทะเลอ่าวไทยนะครับผม และจากที่เห็นนะครับผมว่า ทำให้เราทราบได้ว่าการที่มีการติดต่อค้าขายกันระหว่างอินเดียกับบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยทำให้สันนิษฐานได้ว่าบริเวณนี้ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับผม และด้วยความเป็นทางเดินเรือโบราณนะครับผมทำให้สันนิษฐานได้ว่าโซนากับอุตราเนี่ยครับน่าจะอาจจะเดินทางจากอินเดียมาด้วยเส้นทางนี้มาลงที่จังหวัดระนองนำไปสู่คำถามต่อไปครับว่าแล้วนอกจากภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยมีที่ใดอีกบ้างที่หลักฐานใกล้เคียงกัน ก็จะมีนี่นะครับหลักฐานที่บริเวณภาคกลางที่อยู่ใน พุทธศตวรรษที่3ถึง4นะครับที่น่าสนใจเนี่ยครับผมก็จะมีในภาคกลางเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งที่ กาญจนบุรีนะครับแหล่งโบราณคดีที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างเช่นแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชรนะครับทำไมนี่ครับทัพพีด้ามทัพพีรูป นกยูงทำไมถึงน่าสนใจทำไมถึงสำคัญเพราะว่านกยูงเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์มอริยะที่พระเจ้าอโศกมหาราชก็เป็นกษัตริย์ในราชวงศ์นั้นด้วยนะครับผมซึ่งน่าสนใจว่าต้องข้องเกี่ยวกับใน เหตุการณ์นะครับผมแล้วก็จะมีการพบลูกปัดหินคาเนเลียนลูกปัดหินอาเกตนะครับผมอยู่มากมายนะครับผมไม่ว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีที่แหล่งโบราณคดีต่างๆแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชร ถ้ำองค์บากนะครับแหล่งโบราณคดีริมไฟน้อยนะครับผมหรือ แม้แต่ ที่ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยครับ มันยังมี หลักฐานอื่นๆอีกแล้วก็ใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดลพบุรีนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีการพบหลักฐาน ที่หลังจากพุทธศตวรรษที่3ถึง4นะครับก็อย่างเช่นที่แหล่งโบราณคดีพงตึกนะครับผมจะมีการพบตะเกียงสำริดของโรมัน นะครับผมที่เมืองโบราณอู่ทองมีการพบเหรียญกระสาบนะครับผม ของโรมันเหมือนกันนะครับผมและนครปฐม ที่เมืองนครปฐมโบราณเนี่ยครับจะมีการพบเหรียญกระสาบของอินเดีย นะครับผมซึ่ง ทำไมสินค้าเหล่านี้หลักฐานที่พบเหล่านี้จึงสำคัญเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อกันอย่างยาวนานระหว่างอินเดียกับบริเวณพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยการที่มีการติดต่อตั้งแต่พุทธศตวรรษที่3จนถึงหลักฐานเหล่านี้ครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่5ถึง8แสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่องระหว่างอินเดียกับภาคกลางของประเทศไทยนะครับผม ทำให้เห็นว่าบริเวณนี้ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองมากพอที่อินเดียจะมาติดต่อค้าขายด้วยนั่นเองนะครับ นี่ครับนอกจากหลักฐานทางสินค้าทางโบราณวัตถุที่เป็นการติดต่อค้าขายแล้วจะมีหลักฐานที่เป็นทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นจารึกต่างๆนะครับผมที่จารึกเนี่ยนะครับจะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมบ้างอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีบ้างที่มีการพบ จารึกที่อยู่ในช่วงอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 14 นะครับผมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับผมในภาคกลางของประเทศไทย และนอกจากนั้นจะมีจารึกของหลักที่1นะครับของพ่อขุนรามคำแหงที่ได้กล่าวถึงบริเวณที่ ชื่อว่าสุวรรณภูมิก็คือเมืองสุพรรณภูมินะครับซึ่งตีความได้ว่าเป็นเมืองอู่ทองนะครับที่อยู่ในจารึกนะครับเป็นเมืองอู่ทองที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับผม จากข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับจากทั้งหลักฐานทางการเดินเรือทั้งหลักฐานทางจารึกต่างๆ ข้อมูลต่างๆอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นความหมายของชื่อสุวรรณภูมิทำให้ตีความได้ว่าที่สุวรรณภูมินะครับน่าจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับว่ามีการพบหลักฐานทางโบราณคดีอยู่มากมายนะครับผมทั้งที่บริเวณสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนะครับผม แต่ที่ถ้าให้ฟันธงเข้าไปเลยก็คือคาดว่าเป็นบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเพราะมีการพบหลักฐานทางโบราณคดีอยู่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศตวรรษที่3ถึง4นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็หลักฐานทางจารึกที่เป็นหลักฐานทางพุทธศาสนา แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าเราจะสรุปได้แล้วว่า คาดว่าศูนย์กลางเนี่ยที่อยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือกาญจนบุรีอยู่ในโซนนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับในอนาคตอาจจะมีการค้นพบข้อสันนิษฐานใหม่ๆหลักฐานใหม่ๆที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นข้อสันนิษฐานต่างๆที่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะต้องเป็นอันตกไปนะครับผม ก็ เป็นการพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อยจากการ ชมวิดีโอในชุดนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม